ยืนหมดยืน สวัสดีครับคุณครู
อ่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนครับนั่งลงได้ครับ
ขอบคุณครับคุณครู
อ่ะนั่งลง วันนี้คาบที่สามเราจะมาเรียนในวิชาอะไรครับ
คณิต
คณิตศาสตร์คณิตศาสตร์ คาบที่แล้วก่อนหน้านี้ยังจำได้ไหมเอ่ยว่าเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ยจำนวนนับไม่เกินหนึ่ง อ่ะจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสน อ่ะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในคาบวันนี้เดี๋ยวครูขอเช็คสติของพวกเราก่อนว่าพวกเรานั้นพร้อมหรือยังเด็กดีเด็กดีเด็กดีไงยกมือไหว้อ่ะ หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมเป็นเด็กดีไม่มีปัญหา
เลย
สวัสดีครับผมเป็นเด็กดีไม่มีปัญหา
ครูขอยกตัวอย่างสักหนึ่งค่าครับก็คือ ใครอยากได้ค่าอะไรบ้างที่สุดท้ายค่าที่ไม่เกินหลักแสนอ่ะอ่ะเท่าไหร่
เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอเคอ่ะเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นักเรียนเห็นอะไรไหมเอ่ยตัวเลขนี้เกินหนึ่งแสนหรือยังครับยังใช่ไหมครับอ่ะ เดี๋ยว ครูให้นักเรียนครูจะถามคุณถามทีละคนนะครับว่า เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยอยู่ในหลักอะไรบ้าง อ่า ลายลายลายฝันใช่ไหมอ่ะเลขตัวแรกที่อยู่ฝั่งขวาสุดอยู่ในหลักอะไรครับ หลักหน่วยโจอูตัวที่สองอยู่ในหลักอะไรหลักสิบหรือไทยตัวที่สามอยู่ในหลักอะไรครับ หลักร้อยไอ้นะตัวที่สี่อยู่ในหลักอะไรเอ่ยตัวเก้าตัวที่สี่ อยู่ในหลักพันอ่ะสุดท้ายไทยอ่ะอูยินตัวสุดท้ายที่อยู่ข้างหน้าสุดฝั่งซ้ายนี้อยู่ในหลักอะไรเอ่ย อ่ะหลักหมื่นเก่งมากครับอ่ะนักเรียนปรบมือให้กับเพื่อนๆที่ตอบถูกครับ คาบที่แล้วยังจำกันได้ไหมว่าครูใช้อะไรครับในการสอน หลักอะไรหลักอะไรหลักลูก หลักลูกคิดอ่ะหลักอะไรครับนักเรียนหลักลูก อ่ะหลักลูกคิดอันนี้เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่ครูเปิดให้ในคอมพิวเตอร์ นะ เดี๋ยวครูจะให้เพื่อนมาสาธิตการใช้หลักลูกคิดจากโจทย์ที่ตัวเองได้รับนะครับอ่ะโจทย์ข้อที่หนึ่งน้องอาครับลูกครับอ่ะโจทย์ข้อที่หนึ่งอ่ะนักเรียนโจทย์ข้อที่หนึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับสองหมื่น อ่ะช่วยกันตอบเร็วสองหมื่นเท่าไหร่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบห้าอ่ะพี่อาร์มลองไปเช็คเร็วหลักหน่วย อย่างไหนเยี่ยมเออเนี่ยหลักหน่วย หลักหน่วยมีลูกคิดกี่ลูกห้าลูกแสดงว่าต้องเพิ่มกี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะหลักสิบมีค่าเท่าไหร่ สามเพิ่มกี่ลูกครับหนึ่งสองสามต่อไปหลักร้อย
สาม
สามลูกหนึ่งสองสามอ่ะสามชี้เลยต่อไปหลักพันเท่าไหร่เด้งห้าอ่ะชี้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าสามชี้เลยสามชี้เลยต่อไปหลักหมื่นเท่าไหร่ครับหลักหมื่นสองอ่ะหนึ่ง แล้วก็สองอ่ะเป็นไงเพื่อนตอบถูกไหมอ่ะปรบมือให้เพื่อนครับ เลือกไทยอ่ะเลือกไทยดูโจทย์ของตัวเองได้เท่าไหร่ครับข้อสี่ อ่ะฟังครับเพื่อนบอกว่าโจทย์ข้อที่สี่สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบอ่ะฤทัยจิ้มเลยครับหลักหน่วยมีไหมหลักหน่วย หลักหน่วยมีไหมไม่มีอ่ะหลักสิบมีค่าเท่ากับ สี่สิบอ่ะจิ้มไปเลย หนึ่งสองสาม สี่อ่ะโอเคหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่สองอ่ะจิ้มไปเลย โอเคหลักพันหนึ่งพันอ่ะ หนึ่งลูกโอเคต่อไปหลักหมื่น หลักหมื่นเท่าไหร่ครับนักเรียนหลักหมื่นสาม โอเคอ่ะฤทัยตอบข้อนี้คือสามหมื่นเท่าไหร่
สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ
อ่ะเพื่อนตอบถูกไหมอ่ะปรบมือให้ฤทัยหน่อยครับปรบมือดังๆคุณนั่งได้ยินอ่ะโอเคเมื่อเราได้เลขในแต่ละหลักแล้วฟังครับพระวุฒิเมื่อเราได้เลขในแต่ละหลักแล้วเดี๋ยวครูจะเขียนเลขในแต่ละหลักว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะ สองในหลักหมื่น มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน สองหมื่น อ่ะช่วยกันตอบเร็วช่วยกันตอบ ห้าในหลักพัน มีค่าเท่ากับ ห้าพัน ต่อไปสามในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ อ่ะต่อไปเลยต่อไปเลยหลักสิบเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ สาม สามสิบ ต่อไปซ้ายห้า ห้าในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ ห้าเฉยๆใช่ไหมครูอีกแล้วเมื่อกี้อ่ะห้าเฉยๆ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว ครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำอ่ะนักเรียนเปิดหน้าสิบครับ อ่ะวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ จำได้ไหมเรื่องอะไรครับหลักและค่าของเลขโดดหลักและค่าของเลขโดดนักเรียนเข้าใจว่ายังไงบ้างครับมีนักเรียนคนไหนสงสัยที่ถามอะไรครับเรื่องที่เรียนวันนี้มีไหมเอ่ย ไม่มีมีไหมมีไหมอ่าไม่มีงั้นเดี๋ยวครูจะสรุปนะครับหลักและค่าของเลขโดดเมื่อนักเรียนเขียนในรูปแบบการกระจายแล้ว นักเรียนจะต้องเขียนเป็นยังไงครับให้ตรงกันเลยครับ
ลบกับหลัก
อ่าตรงกับหลักของตัวเองใช่ไหมหลักหน่วยให้เขียนอยู่ในรูปหลักอะไรครับ ตอบดังๆตอบดังๆหลักหน่วยถ้าหลักสิบให้เขียนในหลักอะไร
หลักหน่วย สี่
หลักร้อย
สาม
ตอบดังๆไม่ได้ยินหลักร้อยเขียนให้อยู่ในหลักอะไร
หลักร้อย
หลักพันเขียนให้อยู่ในหลัก หลักหมื่นเขียนให้อยู่ในหลักอ่านักเรียนจะต้องเขียนให้ตรงหลักจะได้ไม่ผิดพลาดเวลานักเรียนจะแสดงวิธีทำหรือนำไปคำนวณในขั้นต่อไปนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ครูก็มีมีไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่ะหัวหน้าห้องของฉันครับ